เป่ง
ลำไทยนี่ติหรือลำจีน
ลำไรมก
เอาขลังได้หมดขลังให้เพิ่นฟังนะ
คันบ่ร้องเพลงเดี๋ยวมันสิแพ้หนังเขา เปาบุญจิ้นมันต้องมีการร้องเพลงขึ้นก่อน ฉี่ใส่โถส้วม บ่ให้หมากิน ฉี่แล้วฝังดิน ถมให้ดี ไม่แกล้งก็ต้องเอาลงฝัง หนังแล้วก็บ่ให้มี หมาเห็นให้แล่นกาย บัดนี้ฟังเปาบุญจิ้น คันบ่เฮ็ดสิบ่จ่ายเงินพะนะหัว คือเป็นไห้แต่ท่านรองเนี่ย สั่งคักก็นายกเด้อบาดนี้ เดี๋ยวนี้บ่มีนายก กำลังว่าง บัดนี้ฟังสาก่อนนะคุณพ่อเจ้างาน คุณแม่เจ้างาน วีระชัยสิขอโอนิทานเรื่องเปาบุญจิ้น นิทานนี้มันก็เกิดอยู่ถิ่นไกลๆ บ้านสมห้อง บ่แม่นบ้านป่าปอดอก ใกล้ๆ เลาะนี่ล่ะ เลาะหนองเอียนนี่ล่ะ โอตอนไหนล่ะพี่น้อง โอตอนเปาบุญจิ้นประหารท้าวหัวก้อยเสียก เฒ่าอันหนึ่งลาวก็นั่งเฮ็ดเวียกเล่นปานสานหญิง เฒ่านั้นเฒ่าผู้หญิงหลานเลยมาแอ่ว คว้าได้สากตำแจ่วนี่ฟาดใส่หัวหลาน ตีหัวโปะโลดว่าหลานเบิ่งหลานกวน ตีแล้วบ่แล้วด่าไปพร้อม ว่าลูกบักสันดาน ลูกบักค่อยเสียกพะนะ ผู้ลูกเขยกับพะนั่งเฮ็ดเวียกเล่นปาน ครับผม ขอบคุณครับ ผู้ลูกเขยนี่ก็นั่งเฮ็ดเวียกจักตอกสานไส้ เห็นลูกชายแล่นไปโลดฮ้ายขึ้นโกกกาก มึงอย่ามายุ่งยากเด้อ กูสิสานไส้ สิไปเล่นทางใดก็ให้มึงฟ้าวไปเด้อหลานเฒ่าหีจี ด่าลูกเจ้าของ ผู้แม่เฒ่าได้ยินหยังก็เครียดเต็มที่ หน้าดำหน้าแดง หาว่าลูกเขยแขนด่าหีแม่เฒ่า ผู้ลูกเขยก็พัดเว้าว่าแม่เฒ่าด่าค่อยโตก็จังเกิดโมโหผิดกันบักใหญ่ ส่วนผู้แม่เฒ่าลาวนั้นเครียดแฮงหลายก็โลดเปิดไวๆ นี่ไปศาลไข่ฟง คันไปฮอดศาลไข่ฟงแล้วไปตีกลองร้องทุกข์อยู่หน้าศาล ต่ำ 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 ต่ำขึ้น เปาบุญจิ้นได้ยินก็เลยว่า ใครบังอาจตีกลอง ไปตามตัวคนตีกลองมาสิ บัดหามาฮอดแล้ว ผู้แม่เฒ่าจังได้แจ้งข้อหานี่ว่าลูกเขยโกงด่าว่าโตหีจี อนุญาต ขอให้เจ้าหน้าที่นี่เป็นผู้จัดการ ให้หวังเฉากับมาหั่นไปจับเขยอีฉันมาถามใส่หน้าแม่พะนะ บัดหามาฮอดแล้วเป่าบุญกินก็เลยถามขึ้นว่านี่มันแม่นจริงไหม ลูกเคยตอบทันทีว่าโตแม่เฒ่านั่นแหละแห่งจังไรด่าว่าผมเคยเสียก ผมก็นั่งเฮ็ดเวียกบ่ได้ยุ่งกับไผ ผู้แม่เฒ่านั้นเสียใจด่าว่าของเล่าตี ฝ่ายผู้เจ้าหน้าที่อยากให้แล้วกันไป หมอลูกเขยนี่บ่ยอม ขอบว่าหมอเสียใจด่าว่าหมอค่อยเสียกเถียงกันจนปากเปียกนี่บ่ลงรอยกัน เถียงกันจนว่าเบิดเวลา เบิดเวลาแล้วจังสั้นตกลงกันบ่ได้ในมือนั้นเป่าบุญกินกับจังสั่งเลิกศาลนี่เอาไว้สากรเจ้าหน้าที่ เลิกศาล เจ้าหน้าที่อยู่ข้างหลังกูจะหักเงินเดือนมึงอยู่ดอก ในมือนั่นเป่าบุญกินกับจังสั่งเลิกศาลนี่เอาไว้สากรในกลับเมื่อพักผ่อนที่อยู่ไผมันหอดมืออื่นเด้อจังมาเปิดใส่กันแม่นไผผิดไผถูกเทิงแม่เฒ่าเทิงลูกเสียตีเห็นกันเลย เมื่อหอดเฮือนผู้แม่เฒ่าเล่าปัดคนสำคัญไปเอาเพิงมาตอดสองโต ตอดมองใดละพี่น้องตอดมองสิเว้าควมกันนั่นละ จับเพิงได้ดีๆนำเขาหิ้มซ้ายตัวหนึ่ง ว่างไว้จับเอาตัวสองอีกนำเขาหิ้มขวาอีกตัวหนึ่ง สองหิ้มนั่นมันใครขึ้นจนจอดละแจบมาปานอย่างนั่นมุเจ้าว่าคักว่ากันเพิงสองโตตอดมองเดียว เห็ดหมู่ยุ่งอยู่บัด หมอลูกเขยนี่ก็หัวดีหมอกะหาเอายางมาติดปลายบักเสียก กาวกาสร้างเปียกๆมาหุบมับไปคือกัน ปวดเหี่ยวก็บ่เหี่ยวได้อดเอาย่านแพ้แม่เฒ่า กาวกาสร้างเปียกๆมาหุบมับไปคือกัน พ่อหอดมือหอดบ้านเตรียมตัวตั้งท่าเปิดศาลแล้วเป่าบุญกินก็เลยเบาขึ้นว่าให้ตรวจดูทันที ให้แม่เฒ่าเอาหีออกมาสากร ออกคำสั่งไป ผู้แม่เฒ่าได้ยินคำสั่งยืนขึ้นกังกะขาออกฮือสิ้นขึ้นเฮ็ดตูดปูดขึ้นหลดบตีจักบอนแก็บมาปานยืนไอ้ลูกเขยหน้ามึนเห็นแม่เฒ่าแก้ผ้าเป่าบุญกินก็เลยเบาขึ้นว่าให้เปิดเบิ้งของโต ลูกเขยคิดอยู่ในใจว่าปาติโตโตโตเห็นหีแม่เฒ่า หยังกะเลื่อมเมาเมาขึ้นอยากทันที ไอ้ลูกเขยเห็นหีหลดก้อยแขนงึกงาก กาวกาสร้างที่ติดใบหน้าผากจักมันเสียกย่ำใดขวด หน้ามันเข่งเด้ ขวดบาเดียวเท่านั้นหุบไว้ก็บ่อยู่ กาวกาสร้างบาดนี้ จักมันเสียกย่ำใดเป่าบุญกินเหลียวไปก็จนว่าเล่าตื่นจนว่าขาดลาดมื่นท่านเป่านี่ก็ได้เห็นจังสั้นหูว่าเป็นความจริงก็เลยห้องออกไปใส่เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ เตรียมเครื่องประหาร ทางคุณดังกลัว เจ้าหน้าที่ทางคุณหลายก็อยู่ทางเทิง พร้อมมาแล้วก็จัดการถิ่มไม้ลงปัก เครื่องประหารหัวสุนัขเปิดมีดทันที โอละนอ แม่เฒ่าจักจังไรทำเวทในท่านเปาได้ประหารลูกเขยเอ่ย หันนี้ขยายเอ้ยยาย คันเว้าพื้นลำนี่บ่แม่นของยาก